เอาละฮะ สวัสดีครับ คราวนี้ เราก็จะมาใหม่อีก part หนึ่ง อันแรกเนี่ยผมได้ เกริ่น ว่ามันมีอะไรบ้าง เริ่มสตาร์ทเล่นยังไง ก็ฝึกเล่นขั้นพื้นฐาน ต่อไปก็จะดูว่าคราวนี้มีอะไรแปลกตามาใหม่บ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลย ผมว่าถ้ากด Play เนี่ย คือเราจะไปเล่นกับชาวบ้านนะครับ คือไปแข่งกับคนอื่นอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้ว มันก็จะมี deck ที่เขาจัดมาให้เสร็จสรรพ กับที่เราจัดเองนะครับ จัดยังไง เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง ก็คือให้ไปที่ My Collection นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็ กด New Deck คุณก็จะเลือกเลยว่าคุณจะใช้ตัวไหน Warrior Shaman Rogue Paladin Hunter อะไรพวกนี้ แล้วแต่คุณเลยนะครับ ก็ ถ้าเราจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลอง practice ก่อนได้ครับ เราเข้าไปในนี้ เสร็จปุ๊บ มันจัดได้สูงสุด 30 ใบนะครับ มันก็จะมีให้เลื่อน อันนี้เห็นไหม Basic Deck เนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น Custom Deck แล้วก็เลือกเลยว่าใช้อะไร โอเค งั้นผมเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ก็ ใช้ อันนี้แล้วกัน มันจะมี สมมติว่าถ้าเรา อยากจะฝึก แบบ normal ก่อนก็ได้ พอเราเคลียร์ normal เสร็จนะครับ ก็จะมี expert โอเค เดี๋ยวเล่น normal ให้ดูกันว่า ความโหดของบอทมันเป็นยังไง คือมันต่างกัน เยอะอยู่นะครับ expert นี่คือก็ ยากในระดับหนึ่งนะ มาแล้ว
Jaina versus Garrosh.
You asked for it.
โอ้ เราได้ extra card นะครับ ตอนนี้เราก็จะมา ตัดทิ้ง ตัดอะไรดีล่ะ ตอนนี้ไปแล้วกัน สมมติว่าถ้าเรา เริ่มทีหลังนะครับ เขาจะให้ใบนี้มา ก็คือสมมติว่าพอถึง turn เราแล้วเนี่ย สมมติว่าเรามี MP 1ใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ได้เลยและ MP เราก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่ง ก็จะกลายเป็น MP 2ในตานั้นนะครับ ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ใช้ครับ ก็ return ไปครับ โอ้โหมัน attack บวก4ครับ โอ้ผมยังไม่มีใบอะไรเลย โอเคไม่เป็นไร ผมจะใช้แล้วครับ ผมจะเอาตัวแท้งมาก่อนเพราะมันจะได้ไม่ต้องมาตีฮีโร่ผม เจ็บไม่ใช่น้อยครับ โอ้มันทุ่มเทมากเลยครับ คราวนี้ผมก็จะเอา นี่ลง ตีมัน ผมไม่สนใจครับมันตีเรา มันก็ตายครับ เอา อันนี้ลงแล้วกัน โอ้โห แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ ผมจะเอา ตัวแท้งโหดลง แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับมีความสามารถก็คือสมมติว่าถ้าเรา ทำ damage ได้เนี่ยมันก็จะบวก3หมายถึงว่า ถ้า ไพ่ตัวเนี้ยไปทำ damage หรือว่า โดนเราโดนฝั่งนู้นตีอะไรเงี้ยครับ damage เราก็จะขึ้น คือ ตัวนี้โหดมากเลยนะครับผมแนะนำใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็ อะไรดีล่ะเอานี้ไปแล้วกัน ผมก็ตีมัน ตอนนี้ attack ก็จะเพิ่ม บวก3ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเรียกลูกสมุน เอาละ แล้วก็เอาอะไรดีล่ะ เอานี่ลงดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันจะตีแท้งผมแน่ ก็ ไม่เป็นไรผม โอ้ไม่ได้เดี๋ยวตาย ตีมานี่แหละ เจ็บปวดครับเจ็บปวดมากเจอแบบนี้ อ่ะจั่วสักจั่วการ์ดมาแล้วกัน แช่ไว้แล้วกัน ผมก็ มันเป็นการ์ดสิ้นเปลืองครับ ตัวโหดมาแล้ว แต่ดีนะที่ผมมีแท้งอยู่ก็เลยยื้อตัวนี้ได้ ตีมันเลยสิ้นเปลือง ยิงมัน ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับบอท normal ปกติทั่วไป คราวนี้เราจะมาลองกับบอทระดับ expert กันบ้าง โอเคผมใช้เด็กอะไรดีล่ะ ใช้ เด็กนี้ดีไหมเนี่ย อันนี้เพิ่งจัดใหม่เหมือนกันครับ นี่แหละ เด็กนี้แล้วกัน สู้กับตัวอะไรดีก็เลื่อนไปครับเป็น expert สู้กับ ตัวอะไรดี มาเมดก็ได้
Anduin versus Jaina.
ผมอยากจะบอกว่า
You asked for it.
บอท Expert เนี่ยมันเก่งกว่าบางคนอีกครับหมายถึงเก่งกว่า player บางคนอะไรอย่างเงี้ยครับ เอานี่ดีไหมเนี่ย ไปแล้วกัน ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้มีคุณสมบัติว่าสมมติว่าเราใช้การ์ด ที่มี skill สมมติว่า เนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าผมใช้อันเนี้ยแต่ว่าถ้าผมมีตัวเนี้ย มันจะทำให้ตัวเนี้ย attack +1 สมมติว่าผมใช้ปุ๊บ skill จะเกิดผลใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะ skill ตัวนี้ของตัวนี้ก็จะทำงานทันที
Ready for action!
ใช้เลยดีกว่า
Someday I'll be just like you!
เนี่ยเห็นไหมครับเขาใช้ skill แล้วครับ ตอนนั้นตายไปก็ดีครับ ให้มันเป็นเสี้ยนหนามต่อไป ผมใช้นี่เลยดีกว่า มันจะทำลายได้เลยครับ นี่ความดีของมัน Destroy with 3โอ้โหมันมีอีกตัวครับ แสบให้เล่นเราโอเคผมเอาตัวแทนไป นี่ไปเลย ผมใช้อันนี้ฮิวไปก่อน ผมฮิวนี่ไปดีกว่า นี่ มันตีผมแน่นอน ผมใช้นี่แล้วกันฮิว2 damage แล้วก็ฮิวให้นี่ด้วย มีการเคลียร์สนามนะ มันมีอีกใบหนึ่งนะครับ มันตีผมแน่นอนครับ อันนี้คือเราไม่เห็นนะครับว่ามันใช้อะไรบ้าง แต่เป็นผมมันก็เสี่ยงยากอยู่ สมมติถ้าผมวางอันนี้ไป
Cleanse the Sunwell.
ปุ๊บติดไหม นั่นไงผมว่าแหละ มันจะเลียนแบบนะครับ
Cleanse the Sunwell.
การนี้คือมันจะเลียนแบบฮีโร่ฝั่งตรงข้าม โอเค เหลือแค่นี้เราจะจั่วการ์ด โอเค skill มันทำงานแล้วครับ คือถ้านี้ยิ่งอยู่นานเรายิ่งแย่ เพราะมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ มันจะแบบว่าแข็งแกร่ง เป็นไรไหมเนี่ย ผมจะลองใช้การ์ดเวทดีกว่า ให้มันจะ cancel ไหมนั่นไงผมว่าแล้ว อันนี้คือมันจะแบบว่า มันจะทำให้การ์ดเราใช้งานไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะบึ้มมัน 5 damage ผมก็ฮิว เล่นพระมันดีอยู่อย่างครับ คือ มันฮิว มันแบบสามารถยื้อได้
I can taste the mana.
ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เลย ไม่ใช่ธรรมดา ผมลงมานี่ไป
Someone injured?
เกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เป็นอะไร ไม่เอาดีกว่า ตัวนี้คือสมมติว่า เราฮิวตัวอะไรก็ตามในสนามนี้ครับ เราจะจั่วการ์ดได้มาอีก1ใบ ประมาณนี้ แต่ผมจะฆ่านี่ก่อนเลย โอ้โห มันใช้แบบเต็มสูบครับ โอ้โหใช้ได้อย่าง สุดยอดมาก มันแบบทุ่มสุดตัวจริงๆครับ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ฮิวครับฮิวให้ตัวแทงครับ แต่ผมยังไม่ตีนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าใบนี้เป็นอะไรอาจจะ ผมตีไปมันอาจจะทำลายตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้ตีครับรอ turn ต่อไป ตัวนี้มีความสามารถก็คือเวลาลงมาในสนามนะครับมันจะ มีเกราะเหมือนแบบสามารถกันได้ทุกอย่างครั้งหนึ่ง ผมจะเอาตัวโหดลงแล้ว แล้วผมก็จะตีตัวนี้ เห็นไหม อันนี้คือจะทำลายครับตัวนี้ก็ bye bye ไป ผมฮิวตัวนี้ แถวบ้านเขาเรียกว่ายื้อนะครับ เป็นตัวแทงที่ดีมากครับอ้าว ตัวนี้คือเฮกนะครับคือทำให้ ตัวใดตัวหนึ่งเรา เนี่ยกลายเป็นแกะแล้วก็ damage หนึ่งเลือดหนึ่ง มันก็ตายอยู่ดีครับ แต่จะไปหวั่นอะไรครับผมมีใบนี้ครับผมก็ฮิวครับแล้วเราก็จะจั่วการ์ดครับ ตัวนี้ก็คือ เราก็วางไป สมมติว่าถ้าในสนามเรามี2ตัวนะครับตัวนี้ก็จะ บวก1ทั้งเลือดทั้ง attack นะครับ ในสนามที่เรามีสมมติว่าเรามี2ตัวมันก็จะบวก2ผมก็ตีมันไป โอ้ไม่นะ มันพลาดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับผมไม่แคร์ผมฮิวต่อนี่ตัวโหดผมยังมีครับ ก็ฮิวอันนี้ไป เดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับเนี่ยผมตีทีนึงก็ตาย ตัวนี้คือเมื่อลงมาในสนามสามารถฟรีตัวใดตัวหนึ่งได้ตัว เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ผมใช้นี้ดีกว่า คือมันจะ อารมณ์แบบว่าเหมือนฮิวบวกเพิ่ม เป็น2เท่าอะไรแบบนี้สมมติว่าถ้าผมใส่ให้ตัวนี้ มันก็จะแบบ เพิ่มเป็น2เท่าครับ จากบวก5เป็นบวก10ผมก็จะใช้การ์ดนี้ทำลายตัวนี้ ผมเอาตัวนี้ตีก็ได้ครับ นี่ครับก็ชนะแล้ว ก็อารมณ์ประมาณนี้แหละครับ เนาะบอทระดับ Expert นะครับ มันก็จะมีแบบการ์ดปริศนาเพิ่มการ์ดนู่นนี่อะไรเยอะแยะเพิ่มอะไรประมาณนี้นะ ก็จบไปแล้วกับการ โชว์ว่า ความโหดของ บอท Expert กับ Normal มันเป็นยังไงนะครับ ไว้ดู part อื่นต่อไปว่าผมจะ เอาอะไรมา ให้ดูกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย